i <laughs> จะเป็นเสียงสุดท้ายของเวทีนี้พี่ให้หนูอยู่กับแฟนคลับได้เต็มที่อยากพูดอยากบอกเชิญค่ะดับไฟกระเดินอยากบอกว่าขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจจริงๆพี่สับสนุนมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ เขาเพื่อเราแต่ตัวอะไรเติบโตขึ้นเยอะมากๆหนู appreciate ทุกท sure> ุก support จริงๆแม้ว่าจะเป็น anything เช่นข้อความให้กำลังใจหรือการมาหาหรือการส่ง anything project ต่างๆมาหรือว่าแค่นั่นแหละการมาหาวันน ja. ี้คือใจครูมากๆหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบ เดี๋ยวเวลาเราจะเลยแค่นี้เดียวรู้สึกยังไงแสดงความดีวันที่ไปยื่นออกมาอยากจะเออรีดิ้เนิ่นอะไรอย่างงี้ก็อินดีค่ะยินดีที่เป็นหนังเรื่องแรกของน้องมีดีด้วยเลค่ะความสำเร็จค่ะในวันนนั้ที่เแย่เราไหวไปให้ยิ้มยังไงนะเขายิ้มให้เราเธอยิ้มให้เรายังไงน่ารักเซ็มเซ็มอาไว้เดี๋ยวน้องหารู้กันน้องเดี๋ยวเราจะ Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.